อำเภอบางมูลนาก ส่วนราชการ เทศบาลเมืองบางมูลนาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอบางมูลนาก ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางมูลนาก และกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ร่วมใจจัดงาน บางมูลนากรวมใจ เทิดไท้ราชวงศ์จักรี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี พระปิยมหาราชเสด็จประพาสบางมูลนาก ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า หน้าที่ว่าการอำเภอบางมูลนาก กิจกรรมในงานภาคเช้า เริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกา พิธีบวงสรวง พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยผู้เข้าร่วมงานแต่งกายด้วยผ้าไทยสีชมพู หรือสวมใส่เสื้อที่ระลึก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี กิจกรรมในงานภาคบ่าย เริ่มเวลา สิบห้านาฬิกา ภาคส่วนราชการต่างๆ ตั้งขบวนแห่ทางสถลมาศ ณ โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ถึงบริเวณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า หน้าที่ว่าการอำเภอบางมูลนาก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มเปิดร้านค้าตลาดย้อนยุค โดยมีผู้ร่วมงานแต่งกายย้อนยุคสมัยรัชกาลที่ห้า ชมริ้วขบวนแห่ทางสถลมาศของภาคส่วนต่างๆ และร่วมเก็บภาพบรรยากาศภายในงานตามจุดเช็คอินของภาคส่วนต่างๆ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีเปิดงานโดยนางสาวธนิยา ไทยพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ภาคส่วนต่างๆ ถวายพานพุ่มดอกไม้สด สักการะพระราชานุสาวรีย์ รับชมกิจกรรมการรำถวายสักการะจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นางรำ พิธีมอบรางวัลการประกวดการแต่งกายชุดย้อนยุคสมัยรัชกาลที่ห้า และชมการแสดงจากชมรมมิตรภาพไทยจีน นักเรียนจากโรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม และโรงเรียนอนุบาลบางมูลนากราชอุทิศ จึงขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมงาน และแต่งกายย้อนยุคสมัยรัชกาลที่ห้า เพื่อสัมผัสบรรยากาศของความเป็นไทยในสมัยโบราณ งานจะเริ่มในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ณ ที่ว่าการอำเภอบางมูลนาก แล้วอย่าลืมมาพบกันนะคะ